ให้ทุกคนเป็นผู้มีสติ สติคือคิดถึงนึกถึงระลึกถึง เวลาใดครู่ใดขณะใดก็ตาม ขอให้กลับเข้ามาทำความรู้สึกอยู่กับลมเข้า ลมออก ส่วนมากเราจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเอง เราไปรู้สึกกับผู้อื่น ไปรักมั่ง เกลียดมั่ง พอใจกับไม่พอใจกับผู้อื่นหมด นั่นไปสร้างภพทั้งหมด ความรู้สึกตัวที่เราอยู่กับตัวเอง ภพมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะถูกข่มไว้ด้วยอำนาจของฌาน ด้วยการเพ่งลม หรือจะพูดง่ายๆก็คือ ด้วยอำนาจของการเพ่งลมเข้า ลมออก หลวงพ่อมานพพุทธครุโต สถานธรรมพุทธครุการาม